สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พาไปดูหมู่บ้าน City Sense นะครับ มันอยู่ทางไปถนน 345 นะครับ แล้วผมก็เจอป้ายไง ผมก็เลี้ยวตามป้ายนะครับ แล้วก็เนี่ยตรงยาวมาเลยครับ ตรงยาวๆมาครับ หมู่บ้านอยู่ซ้ายมือนะ เพื่อนๆ ถ้าจะมาก็ GPS มาก็ได้นะครับ หรือว่าดูป้ายเขามีตลอดทางจริงๆนะ ไม่หลงแน่ๆครับนี่ครับถึงแล้วครับ เดี๋ยวไปดูด้านในกันครับ
แต่น่าจะแบบถ่ายได้แต่รอบนอกแหละเดี๋ยวเข้าไปขอเขาดูหน่อย
เลี้ยว เลี้ยวเข้าไปก่อน
ให้ดูด้านหน้าครับโอ้กว้างมาก
อืม
feel มัน
หน้าหมู่บ้าน
สวยมากเลยเหมือนคิวเหมือนกันเนาะ
นี่นะคะ อืม
อารมณ์เหมือนคิวเหมือนกันนะเนี่ย
แรกแบบ
เข้าชมโครงการได้หรือเปล่าครับพี่ชมโครงการครับ
เออบรรยากาศ
พี่รปภดูแลดีมาก
ข้างในโอ้ยโอเคเลยเหมือนแบบไปเที่ยวต่างจังหวัดเลยอ่ะ
ที่โคตรกว้างอ่ะทุกคน
อืม
ใช้สีเทา อันนี้ผมไปช้าๆแล้วกัน ดูสิดูสิโอ้มีสระน้ำตรงนี้ สระน้ำตรงนี้
ตรงนี้เป็นทะเลสาบของเขานะครับ สวยมากๆ ใหญ่ด้วย
เดี๋ยวเราถ่ายรอบนอกแล้วกันครับไม่น่าจะเข้าไปข้างในได้ เดี๋ยวเรามาดูแล้วจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เรากำลังมาที่
อืม
ด้านหน้าแล้วครับ อ๋อให้แรกตรงนี้
โครงการสวยดีอ่ะ
สวยมากอารมณ์เหมือนคิวเหมือนกันเนาะ แลกบัตรครับพี่ครับ
อ๋อ
อันนี้เขา
อันนี้เป็นแตงมุมอะค่ะอยากแตงมุม
ให้ถ่ายได้ครับถ่ายเลย
ถ้าอย่างนี้ถ้าแตงโม
ถ้าเป็นเขาอยากแตงมุมราคาอยู่5 ขอโทษค่ะ3.79
3.9
ใช่ค่ะจะเป็น
ราคาดีเชียวนี่ครับ
มี 3 ไซส์นะครับ ไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่นะครับ ผมกำลังดูไซส์ใหญ่อยู่นะ
พี่เขาบอกถ่ายได้ครับถ่ายได้โปรโมทกันด้วยโอเค
แล้วฝั่งตรงข้ามครับเป็นไซส์เล็กครับ อันนี้เป็นไซส์กลางครับ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในครับ อันนี้เป็นไซส์กลางครับ พื้นที่ใช้สอย
ว้าว
130 ตรม.นะครับ
ห้องนอนด้านหน้านะคะ คือถ้าเป็นห้องนอนชั้นล่างที่อื่นอ่ะเขาจะทำติดกับหลังบ้านซึ่งหน้าต่างก็จะเป็นครัวแต่ถ้าอันนี้คือหน้าต่างมันจะอยู่ด้านหน้าบ้านนะคะจะได้เห็นบรรยากาศหน้าบ้านจะทำเป็นห้องนอนด้านล่าง อันนี้ค่ะลูกค้าสามารถทำเพิ่มเติมได้ค่ะแล้วแต่ความชอบอันนี้เราก็จะทำกลางๆส่วนลูกค้าทำเคาน์เตอร์ครัวทำ ที่ซักผ้าอะไรเงี้ยค่ะนะคะแล้วที่อื่นเขาจะมีแค่จุดเดียวเราทำไว้รองรับเลยนะคะ
อืม ว้าวเลยอ่ะ
<laughs> ดูเทียบที่ไหนไว้บ้างแล้วหรือยังนะคะ
เลย
มาดูด้านบนบ้างครับ สวยมากๆ เขาบิ้วสวยนะ
แต่ไอ้ตรงโค้งๆนี่ถ้าเป็นของจริงก็คือมันเป็นสี่เหลี่ยมปกติอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ถ้าเป็นโล่งๆค่ะก็คือเป็นผนังนั้นต เข้าไปไปดูบ้านฝั่งข้างๆได้นะคะ ได้ ถ้าว่าขนาดความกว้าง
อันนี้เป็นไซส์เล็กนะครับ
เราก็
มาดูด้านบนไซส์เล็ก 114 ตรม.ครับ ก็สวยเหมือนกันนะครับเนี่ย
ถ้ามองเทียบแล้วก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ แต่นั้นถ้าโดยภาพรวมมันจะได้พื้นที่ที่มันเยอะขึ้นนะคะ130 ตารางเมตรก็เทียบเท่ากับบ้านเดี่ยวเริ่มต้นเลยนะคะ
เดี๋ยวนะ อันนี้ 110
อันนี้ 114 ตารางเมตรค่ะ
114 ครับ
อันนู้น130ค่ะพื้นที่ก็จะใหญ่ขึ้น
อันนี้ไซส์เล็กนะครับ ด้านล่างนะครับ ครัวบิวสวยมากนะครับ ไซส์เล็กนะครับ ขวามือนะครับ จะมีห้องอเนกประสงค์นะครับ
ส่วนครัว
โอ้อันนี้8 เมตรครับ8 เมตร ไปดู8 เมตรกัน โอ้ ข้ามมาดูไซส์ใหญ่นะครับ หน้ากว้าง8 เมตรนะครับ สุดยอด
อย่างหน้าบ้านก็คือเราทำเป็นแบบ ใหญ่อย่างนี้เลยเพราะว่าเราเป็นสวนใช่
ผมแล้วชอบด้านข้างเขาจะปลูก พวกของกินครับมีกะเพรามีมะเขือ โอ้โห อยู่ที่3กว่าครับอันนี้ ดูกันยาวๆครับพี่เขาอนุญาตให้ถ่ายก็เลยเดี๋ยวถ่ายมา แบ่งกันดูครับสามารถเก็บพริก เก็บกะเพราได้ครับ เข้าไปดู
ค่ะก็คือจะทำดอกฟ้าให้แบบนี้เลยนะคะ
โอ้ อันนี้3 ล้านเท่าไหร่นะครับ
3.99 ค่ะ
3.9เนาะโอเค
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นเริ่มต้นนะคะ ไม่ต้องเสียเวลาค่าสัญญาพื้นที่โดยรอบข้างนอกดูเลย
โต๊ะกินข้าว ซิตี้เซนครับ
ก็อยู่มุมค่ะมุมใน จริงๆอยู่มุมในได้
มีห้องอเนกประสงค์ ห้องน้ำครับ โอเค
ใหญ่
นี่ข้างบนครับ
อ๋อคือหน้า8 เมตรกันเหรอใช่ มันเปิดน้อยเราเปิดแค่3 หลังเอง
อ๋อ
ราคามันจะสูงนิดนึง
ด้านบน
ที่มันใหญ่
มีห้องน้ำในตัว
แต่ถ้าโซนเริ่มต้นจะเป็นโซนด้านในที่เราซอยเมื่อกี้ที่เข้าไป
อืมอืม
โอ้ห้องนี้ก็ใหญ่
อันนี้หมดแล้วนะ
อ๋อหมดแล้ว
เหลือแต่บ้านตัวอย่าง
อ๋อมันยังไม่เสร็จนะที่พี่บอกยังไม่เสร็จใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะจะประมาณกันยาตุลา
โอ้ตรงเขาจะโค้งๆเป็นสไตล์แต่ง
จองไปหมดแล้ว
อ๋อ ห้องน้ำส่วนกลาง อันนี้ห้องเบบี
3.9 ล้านอะ
โซนหมู่บ้าน
เข้าอยู่ได้แล้วนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ลองแวะมาดูนะครับ ผมว่า
อันนี้จะเป็นโซน summer ของเรา
ค่อนข้างคุ้มราคานะครับ แล้วก็สวยด้วยนะครับ
อ๋อหลังเล็กกับหลังกลาง ว้าว
ส่วนในจะเป็นฝั่งนี้ค่ะมันจะเป็นที่เป็นวิวสวนเลยแต่ว่ามันจะใกล้สวนพวกสงกรานต์แล้วก็
อันนี้คือสุดตรงแค่ตรงนี้ใช่ไหมฮะอ๋อโอเค
สุดแค่นี้แล้วค่ะ พอดีมันยังเป็นโซนก่อสร้างนะคะอาจจะยังไม่ค่อยเรียบร้อยนะ
อ๋อ
ก็จะมีเนี่ยค่ะแค่นี้แล้วก็คือระหว่างหลังมันจะห่างกันค่อนข้างเยอะอะค่ะ
โหกว้างมากเลย
มันจะโล่งมากตรงนี้มันไม่มีอะไรบังเลย
สวน
ตรงนี้มันก็จะส่วนตัวจำนวนหลังไม่เยอะด้วยค่ะเพราะฝั่งนี้มีแค่บ้านแค่ฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของตัวสวนกันเลยค่ะ
อ๋อ อ่าฮะ แต่มันก็ไม่ได้ไกลจากตรงนี้เท่าไหร่
คือมันเดินแบบไปสวนกลางก็นิดเดียวอะค่ะไม่ไกล
ไม่ส่วนตัวเลย
ถ้าเป็นช่วง summer ก็จะมี summer autumn ก็จะเป็นฝ่ายตรงนี้นะคะ
เพื่อนๆลองดูนะครับ สภาพแวดล้อมต้นไม้เยอะแยะเลยนะครับ ก็จะมีโซนด้านในนะครับ ที่กำลังสร้างอยู่ก็จะเป็นโซนธรรมชาตินะครับ แต่ว่ากำลังสร้างอยู่ก็จะมีพวก สนามบาสด้วยนะ
แล้ว นี่ตรงนี้เลยครับสระว่ายน้ำเป็นน้ำเกลือ ฟิตเนสอยู่นู่น ดีมาก แล้วนิติอยู่ข้างในฮะนิติอยู่นี่นิติ ตรงนั้นก็มีศาลา สุดๆครับลมเย็นมากอันนี้เป็นสวน กำลังทำสวนกันอยู่ครับ นี่ครับโอ้โหเจ๋งมากๆเลยอ่ะให้ตายเถอะ อันนั้นห้องน้ำ
ตรงนี้เป็นมุมจากทะเลสาบนะครับ ตรงศาลานะครับ สรุปนะครับก็คือดีนะครับ ธรรมชาติแล้วก็น่าอยู่มากๆนะครับ ราคาเริ่มต้นก็ไม่แพงมากนะครับ สมเหตุสมผลนะครับ ใครอยู่แถวนี้ลองมาดูนะครับ โอเค สวัสดีครับ พูดเรื่องบ้านแล้วนะครับ ก็นึกถึงสินเชื่อบ้านนะครับ วันนี้ขออนุญาตป้ายยานิดนึงนะครับ ของเกียรตินาคินครับ เขาก็มีโปรดีๆมาให้เพื่อนๆลองพิจารณาดูนะครับเดี๋ยวเปิดให้ดู อันนี้เป็นตัวสินเชื่อบ้านนะครับ วงเงินนะครับ 50 ล้านบาทสูงสุดนะ แล้วก็วงเงินอนุมัติ 100% นะครับ ระยะเวลาผ่อนสูงสุด 30 ปีนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดต่างๆให้เราอ่านนะ เพื่อนๆอ่านนะครับ เงินล้านนะครับ ไม่ใช่เงินหมื่นนะครับ อ่านข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ แล้วถ้าต้องการนะครับ หรือว่าอยากจะลองยื่นกู้ดูนะครับ ก็กรอกรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้เนาะ เนี่ยกรอกรายละเอียดชื่อนามสกุลเบอร์โทรอีเมลนะครับ แล้วก็กดตกลงนะครับ ส่งเรื่องไป แล้วก็เดี๋ยวจะมีทีมงานนะครับ เจ้าหน้าที่เขาก็จะรับเรื่องแล้วก็ติดต่อกลับเรานะครับ
ก็คุยรายละเอียดกันว่าต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ ได้หรือไม่ได้อย่างไรนะครับ โอเค แล้วก็นอกจากสินเชื่อบ้านแล้วนะครับ ก็จะมีตัวรีไฟแนนซ์ด้วยนะครับของเกียรตินาคินนะครับ เป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสำหรับรีไฟแนนซ์นะครับ 1.99 คงที่ 2 ปีนะครับ รายละเอียดก็เช่นเคยครับ เพื่อนๆต้องอ่านเอานะครับ พออ่านเข้าไปแล้วก็กรอกรายละเอียดเหมือนกันนะครับ ส่งเรื่องไปนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ สนับสนุนช่องของผมนะครับ โดยการคลิกลิงก์นะครับ เข้าไปสมัครบัตรเครดิตนะครับ มีสินเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะครับ ในเครือข่ายพันธมิตรของผมนะครับ